วันนี้เรามาออกโอเพ่นที่สัตหีบนะครับ นี่ครับทีมคลองตำลุ มีทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันนะครับ อันนี้กำลังวอร์มอยู่ สนามก็เป็นสนามหญ้านะครับ ต่างจากที่โรงเรียน ตอนนี้ก็มาวอร์มเพื่อให้ปรับตัวอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างนู่นก็จะเป็นของ ประชาชนกับคู่ผสมอาวุโสนะครับ นี่ครับที่รีสอร์ท นะครับ ที่สัตหีบนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมาก วันนี้มีงานด้วยนะครับ เอาให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ ตอนเย็นมีงานมีคอนเสิร์ตนะครับ มีน้องคอภูนะครับกำลัง อุ่นเครื่องกันอยู่กับโรงเรียนอะไรนะของเรา
ผู้รู้ครับ
ผู้รู้
เดี๋ยวตอบ80ครับ
อ๋อผู้รู้กับโรงเรียนผู้รู้นะครับ อันนี้วอร์มกันอยู่นะครับ นี่ครับสนามตอนนี้ สนามของเยาวชนจะอยู่ข้างบนนะครับ ข้างๆรีสอร์ทนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นรีสอร์ท ตรงนู้นจะเป็น ทิวเขาครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณ10 กว่าทีมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าคลองตำรวจนะครับ เราส่ง4 ทีมนะครับ มาลุ้นกันว่า จะ ติดรางวัลหรือเปล่าครับ เป็นการออกโอเพ่นเดินสายนะครับ เอาประสบการณ์นะครับ สำคัญคือประสบการณ์นะครับ รางวัลก็ เป็นผลพลได้อย่างหนึ่งนะครับสำคัญคือประสบการณ์เพราะว่า นานๆทีนะครับ จะออก เดินสายนะครับ ใครที่เป็นนักกีฬาโรงเรียนถ้าได้ออก นะ รายการโอเพ่นก็จะถือว่าดีมากนะครับ บางทีเราซ้อม ที่โรงเรียนนะครับ เจอแต่เพื่อนเดิมๆนะครับ ฝีมือเดิมๆนะครับ ก็เวลาไปแข่งข้างนอกอาจจะ มีประสบการณ์น้อยครับ แต่นี้วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ได้มาออกโอเพ่นนะ ก็ทีมคลองตำรุก็ มาออกโอเพ่นก่อนไประดับประเทศที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เดือนมกราคม68เนาะเราจะไปสุราษฎร์ธานี นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีมาออกโอเพ่นเป็นครั้งที่2นะครับ ก็หวังว่าน้องๆนะครับคลองตำรุของเรานะครับ จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ของวันนี้นะครับ แพ้ชนะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องของกีฬานะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยก็ได้ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เล่นนะครับ บางทีที่โรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นสนามหินนะครับ เป็นสนามหินฝุ่นหินเก็บนะครับ แต่พอออกโอเพ่นเนี่ยจะเป็นสนามหญ้านะครับ ดูครับ สนามหญ้าของรีสอร์ทเลยครับเนี่ย
เยาวชน ได้จัดสลับ
ก็ถือว่าเป็นการ ปรับตัวครับ เรียนรู้การปรับตัวเวลาไปแข่งที่อื่นนะครับสนามอาจจะไม่เหมือนที่โรงเรียนก็
ถ้าได้ยินตรงนั้นได้ยินไหมหนูอ่ะ ได้ยินเนาะ
เราต้องรู้จักปรับตัวนะครับ
เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบกันนะครับ
ปรับตัวแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่มีนะครับ
ในสายที่1สนาม 39 นะครับ
ก็เดี๋ยว
ผู้รู้ทีมที่1พบ
จะ ให้น้องๆนะครับ นะวอร์มก่อนแล้วก็เดี๋ยวแข่งเสร็จเราค่อยมาสรุปผลกันอีกทีหนึ่งนะครับ
สันติ KTR ทีมที่ 3 น้องหิน2 AX นะครับ
ก็ฝากกดติดตาม
สายที่ 2 สนาม40 สันติ KTR ทีมที่1 พบผู้รู้ทีมที่
ครูสันติด้วยนะครับ ก็พาน้องๆมาแข่งขันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดต
2 สิงห์พรส AX นะครับ
ให้ดูในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีนะครับ
สายที่ 3สันติ KTR ทีมที่2